ไม่คุณต้องชะลอให้เราจอดให้ได้หาตัวตัวสองสองแก้วแก้วสองสองส เ,เป็นประธานในที่เปิดตัวในครั้งนี้สิ่งที่รัฐบาลมุ่งประสงค์เป็นอย่างยิ่งคือให้ชั้นวิญญาณนั้นที่ไอ,อทีมีรายได้และมีงานทำให้โอกาสให้เกลี่ยนให้กำลับบงใจแต่เท่า ทำเลยไก่ไทยตื่นหนึ่งอย่างรอรถแต่ว่าคนร้ายก็ยังไม่ยอมหยุด โดยให้กับรถชื่อบนเวแยกหเรียนที่ถำลสลขับเข้าเมืองเจิกรนข้ารเดียเสียละพุงเกอกลางถนนจที่ก็เห็นว่าเปร้ายเน่ยแลวทันทีแล้วจแพวกน้เข้าฝ่ายเยกับคนอีเยอะกว่าส่วยรมูลทันไปแน่แต่หาคนนี้หนร้ายโดยขอก่อช่เสุิยาว่านอกว่าฟังด้วยนนี้ไม่ควรนะนะคุ้ชมอาจจะน่อ่างบาไปไหนเอาเอาไปเรื่องคทั้งยาเลยค

Mày bố mày bị với tiêu tao... rồi không bà, tao này, anh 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 này, đó là, như anh bị biết anh tuần anh rồi, anh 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 không? anh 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 đi Mau makin boy sini. Ma. Mama re boy. Jop jop. มือพี่มาเยันี่มาเด็ดานเก๋ๆนั่งดื่มนิดหน่อยเราก็เลยรู้ว่าเราตัวเองไม่ไหวแล้วเาเป็นอะไรเราเหมือนเหมือนเราไม่ปกติหรือเ่าอะไนี้หนูก็เลยเราทาแบบสอถามินเอร์เน็ตว่าเอยู่ในโลกไหม ว่านเป็นให้หนูไปแพทก็เลยโอนเงินเองแล้วก็ไปเองนาเองน้เด็กสาวไม่ยเลกตัวองในวัยกปีมีความสุขในชีวิตแต่ทั้งสองเขาอมาที่ี่เพื่อเข้า

bây quay về đây bên quay về ngồi về đây bên để vừa được con này đồng tiền nữa là được kia là ta làm còn mà người nó phục đàn đồ tí à, nó có xoay quay

Thì vẫn không cái gì đi đi rồi một rồi gì tính còn có một cái đi bên Stephen, có một cái không có mấy cái một cái gì đấy. Stephen, có một cái gì đấy. Stephen, có một cái gì đấy. Stephen, có một nhìn gì đấy. Stephen, có cái gì